สวัสดีค่ะวิดีโอคลิปนี้นะคะ ครูก็มีลายผ้าคลุมผมแบบง่ายๆนะคะ มาแบ่งปัน ลักษณะการถักก็จะไม่ถักยากจนเกินไปเนาะลายมันจะไม่ยากจนเกินไป มือใหม่ก็สามารถถักได้นะคะ ชิ้นงานนี้ต้นแบบนี้ครูใช้ไหมพรมขนาดสี่พาย อ่ะไหมพรมขนาดสี่พายนะคะ เข็มที่ใช้ก็จะเป็นเข็มเบอร์ห้าทับศูนย์ ด้านเบอร์ห้าทับศูนย์ สีก็เลือกตามชอบนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเนาะ เราจะมาเริ่มกันนะคะ เราจะเริ่มด้วยโซ่หนึ่ง หลังจากนั้นโซ่สามก่อน หนึ่ง สอง สาม อันนี้จะแทนหนึ่งหลักนะคะ ต่อด้วยโซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พอหนึ่งคอลงมาตรงจุดเริ่ม ดึงออกทีละสอง ลักษณะของงานที่ได้จะเป็นแบบนี้ หลังจากนั้น โซ่สามก่อน หนึ่ง สอง สาม อันนี้แทนหนึ่งหลักนะคะ โซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หันหลังกลับ ลงมาตรงกลาง ตรงกลางเราจะลงได้สองอย่างก็คือเรานับหนึ่ง สอง สาม ลงช่องที่สาม หรือไม่งั้นเราก็ลงอย่างนี้ได้เลย ถ้าเราลงแบบไหนให้เราลงแบบนั้นตลอดนะคะ ถ้านับช่องลงช่องที่สาม ต่อต่อไปก็ต้องลงแบบนี้ แต่ถ้าลงตรงกลางนะคะ ไม่ต้องนับลงตรงกลางเลย ก็ต้องทำแบบนี้ไปตลอด ทั้งชิ้นงานนะคะ หลังจากนั้นโซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ผ่านหนึ่งครั้ง อ่ะ อันนี้เราก็จะลง ตรงกลางนี้ อันนี้ลักษณะงานของแถวที่สอง แถวที่สามค่ะ โซ่สามก่อน โซ่สามแล้วก็ตามด้วย โซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ลงนี่ ลงตรงกลางนะคะ โซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ทำ X หรือคอทอลงตรงกลาง โซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พอหนึ่งคอลงตรงกลาง อันนี้คือลักษณะงานของแถวที่สาม แถวต่อมาค่ะโซ่สามก่อนหนึ่งสองสาม อันนี้จะแทนหนึ่งหลัก ตามด้วยโซ่ห้าสองสาม สี่ห้า หันหลังกลับ ทำ X หรือคอทอลง ตามด้วยโซ่หนึ่ง พอหนึ่งคอลงไปในช่องนี้ พอหนึ่งคอก็คือพันหนึ่งครั้ง เราจะลงทั้งหมด เจ็ดหลัก เราจะลงทั้งหมดเจ็ดหลักหรือเจ็ดครั้งนะคะหลังจากนั้นตามด้วยโซ่หนึ่ง X หรือคอทอลงมา หลังจากนั้นโซ่ห้าค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้า พอหนึ่งคอลงตรงกลางนี้ อ่ะเรามาดูลักษณะของงานก่อน ลักษณะของงานจะต้องได้เหมือนกันทั้งสองข้างนะคะ เห็นไหม แถวต่อมาเราขึ้นด้วยโซ่สามเหมือนเดิม แล้วก็ตามด้วยโซ่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้า หันหลังกลับ X หรือคอทอลง ตามด้วยโซ่สอง คราวนี้เรามาดูหลักแรกนะคะพันหนึ่งครั้ง ลงมาที่หลักแรกเนี่ย ดึงขึ้นมายาวๆนับหนึ่ง ลงไปอีกหนึ่งครั้งนับสอง ลงไปอีกหนึ่งครั้ง นับสามหลังจากนั้นเราก็รวบเลย เรารวบหมดนะคะล็อกมันไว้ด้วยโซ่หนึ่งตามด้วยโซ่หนึ่ง ลักษณะงานที่ได้จะเป็นแบบนี้ หลังจากนั้นเราลงพอหนึ่งคอลงไปทุกหลัก เราจะลงพอหนึ่งคอตรงนี้ไปห้าหลัก นะคะ ลงทุกหลักไปห้าหลัก หลังจากนั้นเราจะโซ่สอง พอหนึ่งคอลงหลักสุดท้ายนี้แล้วเราก็ดึงยาวๆอย่างนี้ หนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง แล้วเราก็รวบ ล็อกมันไว้ด้วยโซ่หนึ่งตามด้วยโซ่หนึ่งก่อน อ่ะเรามาดูลักษณะของงาน อ่ะเดี๋ยวครูอธิบายซ้ำให้นะคะ หลังจากนั้นอันนี้ล็อกไว้โซ่หนึ่งตามด้วยโซ่หนึ่งแล้วนะเราก็มาลง X หรือคอทอลงนี้ ตามด้วยโซ่ห้า พอหนึ่งคอลงตรงกลาง อ่ะเรามาดูแถวนี้ ลักษณะงานของแถวนี้จะได้แบบนี้ อันนี้โซ่สองนะคะ แล้วเราก็มาทำเม็ดข้าวโพดตรงนี้ อันนี้โซ่สอง ลงมาทั้งหมดห้าหลัก โซ่สองทำเม็ดข้าวโพดแล้วก็โซ่สอง ลักษณะของงานที่ได้จะเป็นแบบนี้ แถวต่อมาขึ้นต้นด้วยโซ่สามเหมือนเดิม แล้วก็โซ่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้า หันหลังกลับ X หรือคอทอลงนี้ ตามด้วยโซ่ห้าค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้า พอหนึ่งคอมาลงหลักแรกเนี่ย หลักแรกนี้เราก็ดึงขึ้นยาวๆเราจะทำเม็ดข้าวโพดกัน ครูเรียกมันเม็ดข้าวโพดแล้วกันเนาะ อ่าเราลงสามครบสามแล้วเราก็ ดึงออกหมดเลยล็อกมันไว้ด้วยโซ่หนึ่ง ตามด้วยโซ่หนึ่งเมื่อกี้ครูตกกล้องหรือเปล่า อ่ะนะคะแล้วเราก็จะมาลง ตรงหลักมัน คราวนี้เราจะลง สามหลัก หลังจากนั้นโซ่สองค่ะแล้วเราก็มาลงหลักสุดท้ายนี้ ทำเม็ดข้าวโพดคือดึงยาวๆหนึ่งครั้งสองครั้ง สามครั้งไม่รู้ใครเรียกอะไรนะครูเรียกเม็ดข้าวโพดเลยแหละ อ่ะนะคะ ล็อกมันไว้ด้วยโซ่หนึ่งตามด้วยโซ่หนึ่ง อ่ะ ลักษณะของงานจะเป็นแบบนี้ อันนี้เมื่อกี้สองแล้วเนาะสามสี่ห้า ตรงนี้นะคะเราจะทำเป็นโซ่ห้าแล้วก็ลง X หรือคอทอลงมา สำหรับแถวนี้นะ อืมเอาให้จบก่อน ต่อด้วยโซ่ห้าค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้า พอหนึ่งคอลงตรงกลาง อ่ะพอหนึ่งคอลงตรงกลาง อ่ะมาดูลักษณะของงาน ลักษณะของงานแถวนี้จะเป็นแบบนี้ นะคะก็จะมีเม็ดข้าวโพดแล้วก็จะมี อยู่สามหลัก ระหว่างนี้เราจะโซ่สองนะคะพอมาตรงนี้เราเป็นโซ่ห้านะ ลักษณะงานที่ได้จะเป็นอย่างนี้ แถวต่อไปค่ะ เราก็ขึ้นต้นด้วยโซ่สามก่อนแล้วตามด้วยโซ่ห้า X หรือคอทอลง โซ่ห้าค่ะ X หรือคอทอลง คราวนี้ก็โซ่ห้า เรามาทำเม็ดข้าวโพดตรงหลักแรก ดึงขึ้นมายาวๆนับหนึ่ง นับสอง นับสามครบสามแล้วก็รูดออกหมดเลย ล็อกมันไว้ด้วยโซ่หนึ่งตามด้วยโซ่หนึ่ง คราวนี้เราจะลงตรงนี้แค่หนึ่งหลัก ตามด้วยโซ่สอง เหลืออีกหนึ่งหลักเราก็ทำเม็ดข้าวโพด อ่าพอเม็ดข้าวโพดตรงนี้เราจะต้องโซ่ทั้งหมดห้านะคะ เพื่อที่จะมาลง X หรือคอทอลงข้างนี้ เห็นไหมมันจะต้องเหมือนกัน หลังจากนั้นเราตามด้วยโซ่ห้า X หรือคอทอลงไปก่อน ตามด้วยโซ่ห้า พอหนึ่งคอลงตรงกลาง เรามาดูลักษณะของงานที่ได้นะคะเราจะเห็นว่าข้างนี้มันจะต้องเป็นหนึ่ง สอง สาม ฉะนั้นว่าข้างนี้ก็จะต้องเหมือนกันก็จะต้องมีสามช่องเหมือนกัน ที่ครูเน้นตรงนี้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าถ้าสมมติว่าคุณทำผิดช่องไม่ช่องไม่เหมือนกันเวลาถักต่อมันจะต่อไม่ได้นะคะ แล้วครูก็จะเน้นเวลาขึ้นเนี่ยครูก็จะเน้นว่าโซ่สามก่อนแล้วก็จึงโซ่ห้าถ้าครูจะบอกว่าโซ่แปดเลยก็ได้นะคะแต่คุณจะมองไม่เห็นภาพว่าไอ้โซ่สามเนี่ยมันคือแทนหนึ่งหลักหนึ่งหลักก็ตรงที่เราทำพอหนึ่งคอลงตรงนี้ทุกครั้ง นะคะ อันนี้เข้าใจเนาะ อ่ะ แถวต่อไปค่ะ เราก็จะขึ้นต้นด้วยโซ่สามเป็นหลักไว้ก่อน ตามด้วยโซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ หันหลังกลับ X หรือคอทอลงมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า X หรือคอทอลงมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะ ลงมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะ คราวนี้ คราวนี้มาถึงตรงนี้ นะคะ มันจะเหลือหลักหนึ่ง เหลือหนึ่งหลักเราจะทำเม็ดข้าวโพด นับหนึ่ง นับสอง นับสาม รู้นะว่าเม็ดข้าวโพดทำแบบไหน อ่ะ นะคะ เราก็ดึงออกหมด คราวนี้ตามด้วยโซ่ห้านะ X หรือคอทอลง อันนี้ก็โซ่ห้า X หรือคอทอลง โซ่ห้า พอมาถึงตรงนี้ก็โซ่ห้า พอหนึ่งคอลงตรงกลาง อ่ะ งานของแถวนี้ก็จะได้แบบนี้ แถวต่อมานะคะ เราขึ้นต้นด้วยโซ่สามเป็นหลักก่อน แล้วก็โซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หันหลังกลับ X ลงไปในช่องแรก โซ่ห้าค่ะ X ลงช่องถัดไป โซ่ห้า X ลงช่องถัดไป โซ่ห้า ลงช่องถัดไป โซ่ห้า ข้ามตัวนี้มาลงช่องถัดไป อ่ะ ลงช่องถัดไป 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 ลักษณะงานของแถวนี้จะเป็นแถวโซ่ห้าทั้งหมดนะคะ อ่ะ ดูซิ อันนี้มันหนึ่ง สอง สาม สี่ อันนี้ตรงกลางนะคะ อันนี้หนึ่ง สอง สาม แสดงว่ามันขาดไปหนึ่งใช่ไหม เพราะว่าเรายังไม่ได้ลงโซ่สาม แล้วก็โซ่ห้า เรายังไม่ได้ลงโซ่ห้า แล้วก็พอหนึ่งคอลงไปตรงกลางถูกไหม อ่ะ นะคะโอ้ย ครูบอกแล้วว่า มันมีผลนะ ถ้ามันไม่เท่ากันเนี่ย ลักษณะของงานก็จะได้แบบนี้ ให้เช็คนิดหนึ่งก่อนที่จะขึ้นแถวใหม่นะคะเพราะโซ่มันจะมีผลโซ่ข้างๆมันจะมีผลกับลักษณะของงาน หนึ่ง สอง สาม สี่ อันนี้เราไม่นับเพราะมันอยู่ตรงกลางเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แสดงว่ามันเท่ากัน นะคะ คราวนี้เราจะเริ่มปุยขอโทษขอโทษค่ะคราวนี้เราจะเริ่ม แถวต่อไป เราจะเริ่มแถวต่อไปด้วยโซ่สาม โซ่สามเป็นหลักนะหันหลังกลับ ตามด้วยโซ่ห้า x หรือคอทอลงนี่ ตามด้วยโซ่หนึ่งนะคะแล้วเราก็จะลง พอหนึ่งคอไปในหลักนี้ กี่หลัก อ่ะกี่หลักกี่หลัก เจ็ดหลัก เรากำลังจะเริ่มสร้างฐานให้มันใหม่นะคะเราก็ลงพอหนึ่งคอลงไป เจ็ดหลักตอนนี้เรากำลังวนแล้ว เรากำลังถักวนแล้วนะคะ ตามด้วยโซ่หนึ่งเมื่อครบแล้วแล้วก็คอทอลง คราวนี้ก็โซ่ห้า ลงช่องที่หนึ่ง ลงช่องที่สอง ลงช่องที่สาม ลงช่องที่สี่ หลังจากนั้นโซ่หนึ่งแล้วก็พอหนึ่งคอ เจ็ดหลัก อ่ะครบเจ็ดหลักย่าง เจ็ดหลักแล้วเราก็โซ่หนึ่งนะคะ คอทอลงนี่ หลังจากนั้น โซ่ห้า พอหนึ่งคอลงตรงกลาง อ่ะ คราวนี้เรามาดูลักษณะของงาน อันนี้จะเป็นการขยายแล้วนะคะจะเป็นการขยายดอก อ่ะลักษณะของงานอันนี้มันจะเป็นหนึ่งช่องถูกไหม อันนี้ก็จะเหลือหนึ่งช่อง นะคะ ลักษณะของงานที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้ คราวนี้มันเป็นลักษณะของการถักบนแล้ว เมื่อถักบนนะคะ ครูจะไม่ถักให้ดูแต่ครูจะอธิบายนะ เราจะอยู่กันตรงแถวนี้นะคะ เมื่อกี้ที่เราถักมาด้วยกันเนี่ย เราจะอยู่กันตรงแถวนี้ ซึ่งเป็นฐานของดอก ต่อไป ต่อไปเราก็จะเริ่มทำไอ้ตัวเนี้ย ตัวเม็ดข้าวโพดนะคะ โดยที่เราจะเว้นการถักเหมือนอันนี้เลย ให้เราถัก อันนี้ก็คือเริ่มจากแถวนี้นะ เริ่มจากแถวฐานอันเนี้ย แถวฐานนี้แถวที่หนึ่งแล้วกัน และอันนี้เป็นแถวที่สองนะคะ เราก็จะเริ่มจากโซ่เท่าไหร่ ครูบอกแล้วว่าโซ่สามเป็นหลักไว้ก่อน แล้วก็ตามด้วยโซ่ห้า แล้วก็คอทอลง ถูกไหมคะ เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยมันจะเหลือเท่ากัน อ่า เหลือมุมเนี่ย เหลือข้างๆเนี่ยเท่ากันอยู่แล้วนะคะ ให้เราเริ่มด้วยโซ่สาม แล้วก็ตามด้วยโซ่ห้า แล้วก็ X ลง หลังจากนั้นเราก็โซ่สอง แล้วก็ทำเม็ดข้าวโพดหลักแรก ทำเม็ดข้าวโพดหลักแรก แล้วเราก็โซ่สอง แล้วก็เราลงคอทอมาอีกห้าหลัก เหลือหลักสุดท้ายเนี่ย เราก็จะทำเม็ดข้าวโพดโดยที่เรามีโซ่สองขั้นนะคะ เราจะมาจบ X ตรงนี้เราก็ต้องโซ่สองขั้นด้วย หลังจากนั้นเราก็ถักโซ่ห้าแล้วก็ลง X โซ่ห้าแล้วก็ลง X เราจะมาเริ่มเม็ดข้าวโพดเนี่ยเราโซ่สองสำหรับแถวนี้นะคะ เราจะมาเริ่มเม็ดข้าวโพดเราโซ่สองแล้วก็เราจะเริ่มถักหลักมันเนี่ยห้าหลักเราก็ต้องโซ่สองอ่าสำหรับแถวนี้ แถวต่อไปนะคะ แถวต่อไปมันก็เป็นแถวที่อะไร เป็นแถวที่ เดี๋ยวนะ อันนี้ฐานมัน อันนี้แถวที่หนึ่งแถวที่สองใช่ไหม แถวที่หนึ่งนี้มันเหลือห้า แถวที่สองนี่มันก็จะต้องเหลือสามนะคะ ลองกลับไปวนดูนะ ถ้าใครไม่เข้าใจ แถวที่สามมันก็จะต้องเหลือหนึ่ง แถวที่สี่ก็จะต้องหมดเลย พอแถวที่ห้าอย่าลืมถักโซ่ห้าก่อนหนึ่งแถว จึงจะเริ่มนะคะ จึงจะจะเริ่มฐานดอก เราจะถักวนแบบนี้ เราจะถักวนแบบนี้ ปกติแล้วนะคะ ถ้าสมมติว่าเป็นลายนี้ทำเป็นผ้าคลุมผมก็จะอยู่ที่ประมาณสามดอกนะคะ ถักมาที่สามดอกนะ หรือว่าถ้าสมมติว่าใครถักสามดอกแล้วรู้สึกว่ามันคุมแล้วมันไม่มิดไม่มิดหัวนะคะ ก็ให้เพิ่มไปอีกหนึ่งดอกได้ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเจอกันนะคะ ในที่นี้นะคะ ครูถักขึ้นมาสามดอก หนึ่งเฮ้ย นับด้วยกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ สี่แถวดอก เมื่อครูถักมาครบสี่แถวดอกแล้วครูก็ถักโซ่มาหนึ่งแถวนะคะ ก็มาถึงแถวสุดท้ายนี้ อ่ะ ก็มาถึงแถวสุดท้ายนี้นะคะ เห็นไหม หลังจากนั้นเมื่อถึงแถวสุดท้ายนี้แล้ว ครูก็ถักโซ่มา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ที่ต้องที่นับเพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าด้านนี้กับด้านนี้ มันจะต้องเท่ากันเวลาเราถักมาน่ะ นะคะ อ่ะ ถักมาแล้วกัน ในที่นี้นะคะ ครูถักโซ่มาประมาณ เอ่อ ห้าสิบห่วง หลังจากที่ได้ห้าสิบห่วงแล้ว ครูก็จะจับไว้ แล้วก็ขึ้นด้วยโซ่สาม หนึ่ง สอง สาม หันหลังกลับนะ หลังจากนั้นครูก็พันหนึ่งครั้ง แล้วก็ลงตรงที่ครูจับไว้ อ่ะ เหตุผลก็คือครูจะถักพอหนึ่งคอ โซ่สามนี้แทนหนึ่งหลักนะคะ แล้วครูก็ถักพอหนึ่งคอไปทุกช่องเลย อ่ะ จากที่ครูเพิ่มมาเนี่ย ครูก็ถักพอหนึ่งคอทุกช่อง เรามาดูนะคะ หลังจากที่ครูขึ้นโซ่สามแล้วนะคะ ครูก็ถักพอหนึ่งคอ ไล่ตามโซ่มาเรื่อยๆ จนมาถึงตรงนี้นะคะ มาถึงตรงนี้ ก็จะพอหนึ่งคอลงสามหลัก แล้วก็เราก็มาลงตรงนี้หนึ่งหลัก นะคะ พอหนึ่งคอสามหลัก แล้วก็มาลงตรงนี้ ตรงจุดนี้หนึ่งหลัก เราก็จะลงแบบนี้วนไป อ่ะ เราก็จะลงแบบนี้วนไป ลักษณะของงานก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เราจะลง แบบนี้วนไปจนมาถึงจุดนี้ ซึ่งเป็นอีกจุดหนึ่ง อ่ะ ซึ่งเป็นอีกจุดหนึ่ง เราจะลงยังไงทีเนี้ย อันนี้เราลงพอหนึ่งคอไปสองหลักแล้ว คราวนี้เราก็โซ่สามนะคะ ให้ลงมาตรงกลางตรงนี้ อ่ะ นะคะ เห็นไหมว่ามันจะอยู่ตรงนี้ ซึ่งมันก็เริ่มเหมือนข้างนี้ นะคะ เดี๋ยว เดี๋ยว เอ่อ ครูต้องต่อให้นิดนึง เพราะว่าเดี๋ยวจะงง เพราะว่าพอมาถึงตรงนี้ ถ้าครูไม่อธิบายนะ คุณก็จะลงแบบนี้ คุณจะลงแบบนี้ไป แล้วคุณก็จะถักโซ่ไป นะคะ ซึ่งมันไม่ใช่นะ อ่ะ มันจะเหมือนข้างนี้ไหม อ่ะ ดูซิ นะคะ ซึ่งมันจะไม่เหมือนเห็นไหม ฉะนั้นว่า เราก็จะต้องลงแบบนี้ พอมาถึงตรงนี้นะคะ ลงสองหลักไปแล้ว โซ่สาม แล้วก็มาลง x หรือคอทอตรงกลางตรงนี้ อ่ะ ดึง C ผ่านก็ได้ นะคะ อ่ะ ลักษณะของงานก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้ก็จะอยู่ตรงหลักนี้ คราวนี้เราก็ถักโซ่ไป เหมือนเดิมคือ เข้าข้างนี้ ในกรณีของครูนี่ครูจะถักห้าสิบ พอมาข้างนี้ครูก็ต้องถักห้าสิบใช่ไหม แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกัน พอเราถักโซ่มาได้จำนวนที่ต้องการแล้วเราก็ขึ้นต้นด้วยโซ่สาม นะคะ แล้วก็พอหนึ่งคอลง คราวนี้เราก็จะถักพอหนึ่งคอลงทุกหลัก เราก็จะถักพอหนึ่งคอลงทุกหลัก แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะ ถักมานะ หลังจากที่เราถักลงทุกหลักแล้วนะคะ เราก็จะมาจบอยู่ตรงนี้ พอมาจบอยู่ตรงนี้เราลงหลักสุดท้ายแล้ว เราก็จะนับไปหนึ่ง สอง สาม แทงลงไปช่องที่สาม ดึง C ผ่าน นะคะ ถ้าเราจะ ทำสายแค่นี้นะคะ แค่หนึ่งแถว เราก็สามารถตัดจบแล้วก็ซ่อนได้ให้เรียบร้อยเลย แต่ถ้าใครว่าหนึ่งแถวเนี่ยมันเล็กไปนะคะ อยากจะได้มากกว่านั้น อันนี้ให้ตัดจบไปก่อน นะคะ ให้ตัดจบไปก่อนแล้วมาเริ่มตรงที่ ที่ปลายเนี้ยนะคะ มันจะได้ง่าย เราก็เริ่มที่ปลายนี้ปกติแล้วเราก็ถักวนไปได้เลย ให้ได้จำนวนแถวเพิ่มตามที่ต้องการนะคะ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ แล้วเจอกันในวิดีโอถัดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ